ชี้บริการประสานงานสาธารณสุขบำบัดทุกข์ประชาชนดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี
แก้ข่าวร้ายเป็นยังไงคะเข้าใจว่ายังไง แก้ข่าวร้าย เข้าใจว่าไงเอ่ย ข่าวลือ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย ข่าวลือต่างๆเช่นลือว่า โรคระบาด10 บาทได้ไหม เกิดโรคระบาดตรงนั้นตรงนี้ทั้งที่ไม่เป็นความจริงอสม.อยู่ในพื้นที่รู้ดีว่าเหตุการณ์มันเกิดจากอะไร หน้าที่ของเราคือแก้ข่าวร้าย ทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนไม่เกิดความตระหนกตกใจ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อไรก็ตามที่ท่านเป็นอสม.หมอคนที่หนึ่ง ท่านต้องปกป้อง ไม่ใช่ กระจายข่าวร้ายนะ แจ้งข่าวร้ายก็ไม่ใช่แต่เป็นแก้ข่าวร้ายโอเคไหมคะ พูดยังไงก็ได้ให้มันซอฟลง ให้มันนิ่มลง กระจายข่าวดี เช่น อะไรบ้าง กระจายข่าวดี กระจายข่าวดีบางคนบอกว่าอาจารย์ขาชกส.เขาจะเปิดให้ยืมเงิน 10,000 ค่ะ ดีไหม ดีแต่เสียใจท่านไม่ได้ <laughs> ท่านยืมไม่ได้ เพราะหนึ่งท่านยังไม่สมัครสมาชิกชกส. สอง ท่านยังไม่ได้สมัครสมาชิกชกส.อันที่สองคือท่านยังไม่ได้ยืมเงิน 20,000 ยังไม่ได้ยืมเงิน 50,000 แล้วจะไปได้เงินแสนได้อย่างไร ใช่ไหมคะ เพราะคนที่จะได้เงิน 10,000 เนี่ยจะต้องยืมเงิน 20,000 ก่อน เงิน 20,000 จะยืมได้ภายในมีนา 68 นี้ ถ้า 31 มีนา 68 ไม่ยืมไม่มีสิทธิ์ยืมเงิน 50,000 นะ <laughs> อสม.ที่ต้องการเงินแสนต้องยืมเงิน 20,000 ภายใน 31 มีนา 68 เมื่อยืมเงิน 20,000 เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้ไปสักเดือน 2 เดือน ค่อยยืม 50,000 ยืม 50,000 ภายในปี 69 นะภายใน 69 ต้องยืมเงิน 50,000 แล้วก็ใช้ไปสัก 2-3 เดือนแล้วค่อยยืมเงินแสนเงินแสนมาจากไหน เงินแสนคือเงินตาย ล่วงหน้า เงินตายล่วงหน้านั่นก็หมายความว่า คนที่จะยืมเงินแสนได้ต้องผ่าน 20,000 ผ่าน 50,000 แล้วค่อยยืม 100,000 โดยมีหลักประกันคือเมื่อตาย จะต้องถูกหักจากยอด 500,000 กว่าๆน่ะให้กับธนาคาร นะ ฟังเอาไว้พวกเราจะได้ไปกระจายข่าวดีต่อนะ บอกอสมที่ไม่ได้มาฟังรวมทั้งเจ้าหน้าที่รับรู้ไปพร้อมกันตอนนี้ การยืมเงินแสน คนที่มีสิทธิ์ยืมได้คือสมาชิกชกส.ที่เป็นอสม.เท่านั้น และต้องผ่านการยืม 20,000 50,000 แล้วถ้ายังไม่ยืม 50,000 ไม่มีสิทธิ์ยืมเงินแสน นะ ต้องยืม 50,000 ก่อนแล้วก็ใช้หนี้ไปประมาณสัก2 งวดแล้วค่อยเป็นเงินแสนนะคะแล้วยืมเงินแสนต้องผ่านระบบการจองคิวต้องมีหนังสือรับรองจากศูนย์ประสานงาน ใครเป็นศูนย์ประสานงานจังหวัดศูนย์ประสานงานจังหวัด ศูนย์ประสานงานชกสอสม มีอยู่2 คนเดี๋ยวอีกหน่อยจะเป็น3 คนมีใครมีอพีช มีอจินนามีอวิริยา3 คนนี้จะเป็นคนเซ็นรับรองให้ ปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายว่าอสม.ทุกคนจะต้อง 1 คัดกรอง โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง กลุ่มอายุ 35 ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราผ่านการอบรมแล้วขึ้นทะเบียนแล้วสิ่งที่พวกเราจะต้องทำคือการโหลดแอป Smart อสม.ไว้ในมือถือ แล้วทำการคัดกรองคัดกรองใครคัดกรองเราก่อน มีใครอายุยังไม่ถึง 35 ปียกมือ ไม่ถึง 35 ยกสูงสูง โอเค ไม่ถึง 35 ก็ต้องคัดกรองเหมือนกันโอเคไหมคะอสม.ถึงแม้จะอายุไม่ถึง 35 ปีก็ต้องคัดกรอง โรคไม่ติดต่อเรื้อรังผ่านแอป Smart All เหมือนกัน เกิน 35 ปีขึ้นไปก็ต้องคัดกรองเช่นกัน ครัวเรือนที่เรารับผิดชอบ นะครัวเรือนที่เรารับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเราจะมีครัวเรือนรับผิดชอบได้ยังไงเป็นหน้าที่ของหมอสองที่จะต้อง จับเรายัดใส่ ประชากรนลินพัฒน์เป็นอสม หมอคนที่สองจะต้องจับนลินพัฒน์ให้ดูแลบ้านเลขที่1บ้านเลขที่2บ้านเลขที่3ต้องมีชื่อปรากฏใน3หมอ เราถึงจะมีข้อมูลในแอปเรา นะเพราะงั้นเรามาแทนใครคุณหมอเขาก็จะจับชื่อเราใส่ประชากรคนนั้น ถ้าคุณหมอสองไม่จับชื่อเราใส่ในประชากร เราก็ไม่สามารถทำงานได้ สิ่งที่เราต้องทำนโยบายคือคัดกรองอายุ35ปีขึ้นไป2นับขาบ นับขาบตนเองแล้วชวนคนอื่นนับขาบ เห็นเอกสารในกระเป๋าไหมคะ เห็น เดี๋ยวออเล็กจะพาพวกเรานับขาบ หรือถ้าพวกเราทำได้ เวลาว่าง กินข้าวเสร็จ ก็มานั่งเขียนเพราะมันเติมแค่น้ำหนัก ส่วนสูง รอบเอวใช่ไหม การออกกำลังกายใช่ไหม นะคะแค่นั้นเองแล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะกินข้าวได้ คาร์โบไฮเดรตได้วันหนึ่งไม่เกินเท่าไหร่ นะคะอย่างอพิษเนี่ย สมัยก่อนโอ้โหกิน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 แล้วก็อ้วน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  จากสมัยก่อนอภิษเคยน้ำหนักแค่40กว่าโล เดี๋ยวนี้70อัพ75ก่อนหน้านั้น พอมานับขาบลดลงตั้ง3กิโล นับขาบจาก75เหลือ72เพราะจะกินทีไรออเล็กก็จะบอกว่าขาบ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  หักสุดแต่เอาแนวมาให้เอ้ยกิน อันนี้ก็แซบอันนี้ก็แซบเมื่อวานเอาขนมมาให้กินอันนี้ก็แซบลองเบิ่งคุณย่าทำให้ ความรักผัดอยากให้เอ้ยจ่อย นะคะ จะกินอะไรก็ขาบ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 เลยบอกกล้ากินลดลงตั้ง3กิโล งั้นท่านคัดกรองวันนี้ท่านนับขาบวันนี้ท่านอาจจะได้รู้ว่าเฮ้ยวันหนึ่งฉันจะกินได้ไม่เกินกี่ทัพพีว่าถ้าเป็นข้าว นะเดี๋ยวเล็กเขาจะมาสอนพวกเรานะ ให้ความรู้เรื่องของสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพและการเข้าถึงบริการสาธารณสุขของประชาชน และการมีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นกับชุมชนนะคะเกี่ยวกับนโยบายด้านสุขภาพ แล้วก็ตัวอสมเองต้องมีการศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะ ร่วมประชุมกับหน่วยงานอื่นๆอสมจะต้องดำเนินการมาตามมาตรฐาน สมรรถนะของอสมนะคะแล้วก็ประสานงานกับชุมชนนะคะ ทีนี้อสมยุคใหม่ทำไง ส่งเสริมเชิงรุก มุ่งส่งเสริมบทบาทอสมให้ปฏิบัติงานเชิงรุกเชิงรุกมีอะไร ง่ายๆคือเรื่องแม่และเด็ก แม่และเด็กเนี่ย ตัวอสมเอง เมื่อคุณ รายงานมันจะมีอันนึงก็คือการค้นหาหญิงตั้งครรภ์รายใหม่ คำว่าการค้นหาหญิงตั้งครรภ์รายใหม่เนี่ย สมมุติว่าในคุ้มที่เรารับผิดชอบ สัปดาห์นี้ไปค้นหาแล้วเจอหนึ่งคน นับหนึ่งถูกต้องไหมคะ สัปดาห์ต่อมาไปอีก ไปเจอคนบ้านเดิมคนเดิมนับไหม ไม่นับนับเฉพาะครั้งแรกนะคะ ถ้าไปทุกสัปดาห์นับเป็น4คนตายเลยคนท้องเยอะแยะเต็มบ้านเต็มเมือง หนึ่งคนนับแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครั้งแรกที่เราไปเจอโอเคไหม การค้นหาหญิงตั้งครรภ์รายใหม่การค้นหาหญิงตั้งครรภ์อายุ15ปี อภิษอยากจะฝากพี่น้องอสมในเรื่องของการค้นหาหญิงตั้งครรภ์รายใหม่ โดยเฉพาะเด็กต่ำกว่า15ปี แล้วท้องขึ้นมา ถ้าเขาแต่งงาน เราสามารถ บอกได้ แต่เขาไม่ได้แต่งงานเป็นท้องก่อนวัยอันควร เฮาสิไปบอกว่าเจ้าท้อง ได้อยู่บ่คะ ถึกด่าได้ ถึกเขาให้ได้ จะมาอยู่น้ำคอยอีสัง เรามีข้อมูลเรารู้แต่เราไม่สามารถที่จะไปบอกว่าคนนี้ท้องไม่ท้อง ท้องกับแห่หูพอเฮาก็ไปแนะนำต้องมีเทคนิคในการที่จะไปบอกไปแนะนำเขา เช่นเราเป็นอสมเนี่ยเราจะไปบอกว่าต้องบำรุงอย่างนั้นอย่างนี้นะคนท้องไม่เราไปบอกมีเทคนิคยังไงอ้าวรู้ว่าคนนี้ท้อง แต่อยู่กันหลายๆคนเราก็อาจจะมีเทคนิคว่าถ้าเราไปวันก่อนไปอบรมมา คุณหมอ ที่อนามัยบอกว่าอสมมีหน้าที่ในเรื่องของการให้คำแนะนำแก่หญิงตั้งครรภ์ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้พวกเราฟัง เผื่อพวกเราไปเล่าต่อเพื่อนๆ ไปบอกต่อคนอื่นจะได้มีความรู้ด้วย เขาบอกว่าหญิงตั้งครรภ์จะต้องถ้าหากว่าตั้งครรภ์ กี่สัปดาห์นะต้องไปฝากครรภ์ เราอยากให้เขาไปฝากครรภ์เรารู้ว่าเขาท้องแล้วเขายังไม่ไปฝากครรภ์ เขาบอกว่า12 สัปดาห์ก่อน ต้องไปฝากครรภ์แล้วก็อธิบายไป ต้องกินยาเม็ดเสริมไอโอดีน ต้องกิน เม็ดยาเม็ดเสริมไอโอดีนด้วยนะเพื่อจะได้บำรุงครรภ์ทำให้เด็กสุขภาพดีอสมนี่แหละเขาว่า เพราะฉะนั้นอสมเวลาลงทำงานนะคะต้องทำงานเป็นทีม ร่วมกับภาคีเครือข่ายนะคะ อภิษฝากอย่างหนึ่ง นะคะไม่มีเวลาไม่มีโอกาสได้ไปคุยกับอสมทั้งจังหวัด แต่อภิษขอเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่จะสื่อผ่านท่านก็คือว่าขอความร่วมมือให้ทุกหมู่บ้าน จัดทำแผนที่เดินดิน หรือแผนสุขภาพชุมชนได้ไหม รู้จักแผนที่ไหมคะ เราวาดรูปเป็นใช่ไหม นึกจินตนาการบ้านของเรา นะคะเขียนลงในสมุดของท่านก็ได้นึกจินตนาการบ้านของเราเขียนแผนที่ว่าอันนี้คือถนนอะไร ซอยไหนนะคะ ถ้าเราอยู่ในบ้านเราจะรู้ว่าแผนที่ในหมู่บ้านเราเขียนแผนที่หมู่บ้านค่ะ ในหมู่บ้านเราแล้วก็บอกว่าบ้านเลขที่นี้1 2 3 4 5เขียนหลังคาแต่ละหลังในแต่ละที่ ว่ามันอยู่ตรงไหน บ้านอาจจะทำเป็นสามเหลี่ยมนะคะ อาจเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ขีดตรงกลาง คำว่าขีดตรงกลางคือหมายความว่าแหลมข้างบนเนี่ยสามเหลี่ยมข้างบนใส่ชื่ออสมเข้าไป หรือใช้สัญลักษณ์เช่น VHV1 Village Health Volunteer คนที่หนึ่งเขียนว่าเป็นใครนางกอ VHV2 นางขอ VHV3 นางงออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขียนไว้จะได้รู้ว่าบ้านเลขที่นี้อสมคนนี้ทำงานขีดข้างล่างเป็นบ้านเลขที่ บ้านเลขที่1 VHV1 บ้านเลขที่15 VHV2 บ้านเลขที่20 VHV3 เขียนข้างล่าง บ้านเลขที่อยู่ข้างล่างทำเป็นสามเหลี่ยมนึกออกใช่ไหม รู้จักสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ สามเหลี่ยม นะคะ ขีดกลาง ขีดขวางนะไม่ใช่ขีดลงขีดกลางข้างบนเขียน VHV เราเป็นคนที่เท่าไหร่ นะข้างล่างเขียนบ้านเลขที่ จะได้รู้ว่า บ้านเลขที่นี้มีใครรับผิดชอบ ทำแผนที่เดินดินของหมู่บ้าน หรือแผนสุขภาพของหมู่บ้านไว้นะคะ ลองบ้านร้างหรือไม่ร้างหรือมีคนรับผิดชอบขอให้มีศาลาวัดศาลาต่างๆก็ให้มีอสมรับผิดชอบนะคะฝากพี่เลี้ยงด้วย พัฒนาบทบาทประชาชนอสมจะต้องเป็นแกนนำในเรื่องของการจัดทำแผนสุขภาพตำบล อบต.เขาจะมีการทำเวทีประชาคมใช่ไหมคะ เขาจะมีการทำเวทีประชาคมของหมู่บ้าน พวกเราได้มีส่วนในการทำแผนไหม มีไหมคะ มี เราต้องเป็นส่วนหนึ่งของการทำแผนสุขภาพตำบลนะคะร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผนร่วมรับผลประโยชน์นะคะ เพราะอะไรเพราะถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมในการวางแผน เราจะมีส่วนในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของประชาชนได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีส่วนร่วมมาตรการทางสังคมจะไม่เกิดขึ้น ข้อตกลงต่างๆที่อยู่ในหมู่บ้านจะไม่เกิดขึ้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเวทีประชาคมแล้วอสมไม่ลงร่วม มันก็จะไปในเรื่องของการทำถนนหนทางไป เป็นเรื่องอย่างอื่นไป แต่เรื่องของสุขภาพจะขาดการดูแลขาดการ แก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเวทีประชาคมต้องรู้ สุดท้ายอมิตรฝากเรื่องนี้ เห็นสัญลักษณ์นี้ไหมคะ ในเสื้ออสมเนาะสัญลักษณ์นี้โลโก้นี้คือโลโก้ ของ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเป็นมาตรฐานเลย มีคนจับมือล้อมวงกันกี่คน นับสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
9 คน นะไอ้ตรงกลางใหญ่ๆเนี่ยเป็นคนโอบกัน สัญลักษณ์ทำไมต้องเป็นสีน้ำเงินกับสีแดง สีแดงหมายถึงเลือดเนื้อชีวิตของมนุษย์ เปรียบเสมือนการสาธารณสุขมูลฐาน ซึ่งจะหล่อเลี้ยงให้กับประชาชนสุขภาพดี โบแม่นแดงซื่อๆได้ แดงหมายถึงเลือดเนื้อของชีวิตมนุษย์ สีน้ำเงินบางคนน้ำเงินหมายถึงชาติสีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงความยิ่งใหญ่ นะคะ ความยิ่งใหญ่ ความหนักแน่นมั่นคง นะทีนี้คนมาจับมือกันหลายๆคนนั่นก็หมายความว่าหลายคนหลายองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนภาคธุรกิจเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงาน นะคะส่วนคนที่ยืนโอบกัน ที่เป็นเสื้อน้ำเงินกับเสื้อแดง ไม่ใช่เสื้อน้ำเงินภูมิใจไทยนะไม่ใช่เสื้อแดงเพื่อไทยนะ ไม่ใช่พรรคการเมืองแต่เป็นสัญลักษณ์ภาพนี้คนยืนโอบกัน นะคะหมายถึงประชาชนครอบครัวและชุมชน นะคะ เราต้องรู้สัญลักษณ์ตรงนี้เอาไว้ ข้างบนมีตัวอักษรว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านข้างล่างเขียนว่า Village Health Volunteer นะคะ ต้องมีภาษาอังกฤษ พี่น้องอสมที่รัก นี่คือเครื่องแบบอสม นะ เครื่องแบบอสมผู้หญิงจะมีสองอย่างคือแบบพิธีการกับแบบปฏิบัติการ ถ้าแบบพิธีการจะเป็นเสื้อ ฝั่ง ตรงกลาง แล้วก็กระโปรงเวลาไปร่วมพิธีสำคัญสำคัญเช่น งาน พระราชสมภพ5 ธันวา28 กรกฎาคมหรือ3 มิถุนา งานสำคัญ ใส่ชุดพิธีการคือเสื้อกับกระโปรง ถ้าเป็นงานเป็นการปฏิบัติการ ใส่เสื้อกับกางเกง สีเทาอมฟ้า รองเท้าสีดำคัดชู โนแตะ นะ อันนี้คือชุดเครื่องแบบของอสม ตามพรบปี 45มาดูผู้ชาย ผู้ชายไม่เปลืองค่ะเสื้อกับกางเกง ประเภทเสื้อสีเทากางเกงดำไม่ใช่เครื่องแบบอสม งั้นเมื่อคุณใช้ซาฟารีคุณต้องกางเกงก็ต้องเป็นแบบเดียวกันโอเคไหม มีกันหรือยัง ยัง เรามีให้จอง ราคาทั่วไปแพงแต่ราคา ของ กลุ่มงานสสเพื่อพี่น้องอสมชุดละ850 บาท เสื้อกับกางเกง850โอเคไหม แต่ถ้าไม่อยากซื้อไปซื้อทางอื่น1,000 กว่าบาทแล้วแต่ท่าน นะแต่ถ้าหากว่าของเรา นะคะ ชุดละ850ถ้าสนใจก็แจ้ง นะเดี๋ยวอเล็กจะจัดการให้ นะคะ ชุดสีเทารองเท้าคัชชูสีดำนะคะ นะอันนี้คือเครื่องแบบของอสมเด้อ โอเคไหมมีใครสักถามอะไรไหมคะ เดี๋ยวเวลาอีก8 นาทีจะเที่ยง ใช้คุ้มค่ามาก เชิญครับ อะไร แต่คุณสมัครชกสเรียบร้อยแล้ว สิทธิ์ชกสยังคงเดิมยังได้เงิน500,000 กว่าเหมือนเดิม ตราบใดที่มีเงินให้หักทุกเดือน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ หักไม่ได้ติดต่อกัน2 เดือนเขาจะมีจดหมายน้อยไปที่ ตัวอสมนั้น ไม่ว่าจะลาออกหรือไม่ลาออกก็ตามไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสก็ตามเมื่อคุณเป็นสมาชิกชกสแล้วตราบใดที่มีเงินให้หัก ทุกเดือนทุกเดือน ก็ยังได้สิทธิ์เหมือนเดิมโอเคไหม ไม่ต้องห่วงตรงนี้นะคะ ขอให้มีเงินให้หัก แล้วถ้าหากว่ามีจดหมายน้อยไปหลายเดือนแล้วไม่ได้จ่าย 3-4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนแล้วไม่ได้จ่ายมีจดหมายน้อยไปอย่านิ่งนอนใจนะคะ กรุณาประสานที่ศูนย์ประสานงานนะ โอนเงินเข้าบัญชีตัวเองแล้วประสานอพิหรืออจินหรืออวิริยาไว้ว่าโอนเงินเข้าบัญชี แล้ว ให้แจ้งศูนย์ประสานงานเพราะถ้าท่านไม่แจ้งศูนย์ประสานงานเขาไม่รู้ว่าเป็นเงินของใคร ตอนนี้มีค้างสต็อกอยู่ในระบบของศูนย์ของส่วนกลางหลายล้านบาทโดยไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเป็นเงินของใคร มันจะทำให้เราพ้นสภาพโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นถ้ามีจดหมายน้อยมา แจ้งนรีพัฒน์นะจ๊ะ เบอร์ของศูนย์ประสานงานติดต่อได้2เบอร์จดค่ะจดจดจดเพราะวันหนึ่งท่านจะต้องได้ใช้ นะคะ ถ้าโทรไม่ได้
พ้นสภาพ
ไม่ได้อสมที่เป็นสมาชิกชกสและอสมที่สมัครเป็นสมาชิกชกสแล้ว ลาออกจากอสม ไม่มีสิทธิ์สมัครชกสได้อีกออกแล้วออกเลย แต่ถ้าเป็นอสม ที่สมัครชกสแล้ว วันดีคืนดีลาออกจากชกส แต่ยังคงเป็นอสมเหมือนเดิมอันนี้สามารถสมัครชกสได้ หลังจากลาออกจากชกส1 ปี ถึงจะสมัครชกสได้อีก เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจว่า ถ้าคุณยังเป็นอสมอยู่ คุณสมัครชกส แล้วไม่ไหวแล้วฉันลาออกจากชกส แต่อสมคุณยังเป็นอยู่ คุณจะสมัครใหม่ได้ก็ต่อเมื่อผ่านไปแล้ว1 ปีถึงจะสมัครได้ นะ แต่ถ้าคุณลาออกจากอสมแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์สมัครชกส เพราะชกสรับสมัครได้เฉพาะอสมเท่านั้น โอเคไหมคะ แล้วเดือนเมษา มีนาเมษาจะเปิดรับสมัครคู่สมรสของอสม เพราะฉะนั้น อสม ทุกท่านที่ผ่านการอบรมนี้ขึ้นทะเบียนเป็นอสมให้เสร็จภายใน มีนา แล้วสมัครชกสให้เรียบร้อย เมื่อสมัครชกสแล้วเดือนเมษาเขาเปิดรับสมัคร คู่สมรสท่านถึงจะมีสิทธิ์สมัครได้โอเคไหมคะแต่ถ้าท่านไม่สมัครชกส คู่สมรสท่านจะสมัครไม่ได้ ท่านต้องเป็น คนสมัครก่อนแล้วคู่สมรสถึงจะสมัครได้โอเคไหม คู่สมรสเมื่อสมัครแล้วถ้าพ้นสภาพ จากชกสไม่มีสิทธิ์สมัครได้อีก บางคนถามว่า อาจารย์ เป็นสมาชิกชกสแล้วเนี่ย สามีเสียชีวิตคู่สมรสเสียชีวิต มีคู่สมรสใหม่สมัครได้อีกไหม
อาจารย์ค่ะคู่สมรสต้องจดทะเบียนไหมคะ
ได้ไหมคะ ฮะ
คู่สมรสนี่ต้องจดทะเบียนกันใช่ไหมคะ
คู่สมรสต้องจดทะเบียนบ่จดทะเบียนกับบ่แม่นคู่สมรสแล้วเนาะ เอาผัวซื่อๆบ่จดทะเบียนกับบ่ได้เด้ อยู่ด้วยกันไม่จดทะเบียนสมรสไม่ได้เด้ต้องจดทะเบียนสมรสสแล้วจ่ายเงินต่อเนื่องไม่มีปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พ้นสภาพคือจบเลย คู่สมรสที่ตายแล้วเราเอาผัวใหม่เอาเมียใหม่ สมัครได้อีกไหม No ได้แค่คนเดียว